Green O สารสกัดธรรมชาติจากรวงผึ้งหรือ Propolis สุดยอดอาหารเสริมจากธรรมชาติที่ทรงพลัง ที่อุดมไปด้วยกรดอะมิโน แร่ธาตุและวิตามินสูง รวมถึงวิตามินเคและไบโอฟลาโวนอยด์ 38 ชนิด ซึ่งฟลาโวนอยด์ 30 มิลลิลิตร มีคุณค่าเทียบเท่ากับส้มถึง 500 ผล ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน แก้ปัญหาเรื่องโรคภูมิคุ้มกันบกพร่อง ต้านการอักเสบ ต้านอนุมูลอิสระ มีส่วนช่วยในการป้องกันการติดเชื้อไวรัส แบคทีเรีย และไข้หวัด รวมทั้งป้องกันการสึกหรอเสื่อมโทรมและชำรุดเสียหายของเซลล์ และสรรพคุณอื่นๆ อีกมากมาย ปลอดภัยมั่นใจได้ เพราะเป็นสารสกัดจากธรรมชาติจึงไม่มีผลข้างเคียง ได้รับการรับรองมาตรฐาน GMP เพราะเราเลือกและคัดสรรสิ่งดีๆ ให้คุณได้มีสุขภาพที่ดีในยุค New Normal จาก Miracle 1618